Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. There was a passion for my stupid heart. Too late, already on my way. If you hold down your friends, again then you come play my stupid heart, heart, heart.
พามาดูทางออกเมื่อวาน รถนะครับ เกือบ ไม่ได้กลับบ้าน <laughs> มันลื่นครับ ดินมันเหนียว ขึ้น ไม่ได้ ก็ถอยสู้อยู่นานเหมือนกัน ถอยหลังเดินหน้า ถอยหลังเดินหน้ากระแทกขึ้น กระแทกขึ้น นี้ฝนก็ตกแต่เช้าอยู่แล้ว วันนี้มา เอา เงินมาให้พ่อแล้วก็ มาเอาเสื้อผ้า ที่ตากไว้ จะเอาไปซักนะครับ เมื่อวานนี้ลืม โอ้ เดิน เดินก็ยังลำบากเลย ติดเท้ามาแล้ว เริ่มหนักละ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ฝนหยุดแล้ว นะครับ รถผมจอดอยู่นู่นนะ จอดอยู่ถนน อันนี้ก็เป็นทาง รถผมออกไปเมื่อวานเนี่ย เกือบ ออกขึ้นถนนไม่ได้ มันลื่น อันนี้ก็พ่อกำลัง ทำปลาช่อนอยู่ จับ ปลาช่อนได้ ขอบสระ นี่ก็ล้างน้ำเอาไว้ รองน้ำไว้ใช้ครับ เพิ่ง ผมก็เพิ่งทำเมื่อกี้นี้ นี่ก็เป็นบ้านนะ บ้านปลายนา คน ถามว่าฝนตกแล้วทำครัวที่ไหน ครับ ด้านล่างไอ้ก่อไฟอยู่ด้านล่างนะ ก็ทำกันตรงนี้ นี่ก็ ย่างปลาเนื้ออ่อน นี่ก็ใบมะขามต้มใส่ปลาช่อน นี่คือเป็นหน้าต่างนะครับ เปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็จะเป็นวิวอย่างนี้เลย บรรยากาศ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นทุ่งนา โอ้โห ไกลไปสุดนู่นเลย อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ การใช้ชีวิต ติดดินอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ก็ ที่ทุ่งนาก็บรรยากาศดีครับ ลมพัดเย็นสบาย ไม่ร้อนเหมือนที่อยู่ที่บ้าน ที่บ้านจะอากาศร้อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นไม่ใช่ ฝนตกก็ตาม ไม่ใช่ฝนตก ที่บ้านก็ร้อนกว่าที่นี่นะ ที่นี่ก็ลมพัดตลอดเนาะ ยังไงก็เดี๋ยว ขอตัวไปทำธุระต่อนะครับ เดี๋ยว คราวหน้าจะมา ทำคลิปให้เพื่อนๆชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ
My stupid heart, oh no, I tried to let you go so many times before. Then I got back into my stupid heart. Too late, already on my way. If you down in flames, again, then you could play my stupid heart, heart, heart.